สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยฉันเองเนี่ยมีความสุขมากๆเลยแหละกับการมาโรงเรียน เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะว่าฉันจะทำตามแผนที่ฉันสานต่อไว้ครั้งที่แล้วยังไงล่ะ กับยายคนนี้เขาคุยอะไรกันนะ ฉันต้องดูหน่อยแล้วล่ะ
Special book.
อันนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่น้องสาวฉันให้มาน่ะ
What's it about?
หนังสืออะไรอะมันเกี่ยวกับอะไรหรอ
I'd be
สนใจไหมล่ะ ถ้าเธอสนใจเนี่ย เธอสามารถยืมฉันไปได้นะ แต่ว่าต้องสัญญาก่อนนะว่าต้องดูแลมันอย่างดีเลย เออจะจะจะจริงเหรอ พี่จะให้ฉันยืมจริงๆเหรอ เออฉันหมายความว่าได้เลย ฉันจะดูแลมันอย่างดีเลย ไม่ต้องห่วง โอเค เธอยืมได้นะ แล้วก็เอามาคืนฉันตอนหลังเลิกเรียนด้วยละกัน โอเคไหม โอเคค่ะ ฉันทำได้ แหม ฉันบอกเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย มันสตอเรียกแม่มากๆ ไหนดูสิ ดูหน้ามันสิ ตอนนี้ยายโอซานะเนี่ยก็น่าจะเศร้ามากๆเลยล่ะ เพราะว่าเพื่อนสนิทอย่างไรบารุได้หายตัวไป โดยที่นางก็ไม่รู้ด้วยว่าหายไปไหน เธอไม่มีทางรู้หรอกนะโอซานะ แหม แล้วดูนาง เดินเอาหัวซบหลังรุ่นพี่ คิดจะประจบละสิ ไรบารุ ทำไมวันนี้เธอยังไม่มาโรงเรียนอีกนะ เมื่อวานเธอก็ยังไม่มา วันนี้เธอก็ไม่มา ไปไหนกันแน่ ฉันจะต้องอยู่คนเดียวเหรอในโรงเรียนเนี้ย วันนี้เนี่ยฉันคิดว่าโอซานะดูเศร้าเป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่าไม่มีลูกกระจอกอย่างยายไรบารุ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยฉันมีแผนดีๆมาคุยกับเธอด้วย จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ฉันเดินไปตามสถานที่โรงเรียนต่างๆ คิดดูว่าจะจัดการกับนางยังไงได้บ้าง และฉันก็ได้ไปเห็นอะไรดีๆบางอย่างเข้า ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าโอซานะนั้นก็ได้มี stalker คอยตามติดอยู่ ฉันคิดว่าเธอจะต้องสนใจเรื่องนี้ ฉันจะเรียกเธอมาคุยและจัดการกับเธอซะตอนนั้น <laughs> บอกได้เลยนะว่าครั้งนี้ฉันจะไม่พลาดอย่างแน่นอน รุ่นพี่ไม่ต้องห่วงนะ อย่าผู้หญิงหยาบคายคนนั้นเนี่ย ฉันจะจัดการไม่ให้มันมายุ่งกับรุ่นพี่ได้เอง โอ้ย หัวใจมันเต้น มันเต้นรัวเหลือเกินเวลาอยู่ใกล้รุ่นพี่ คนอะไร น่ารักชะมัด ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฉันต้องดูข้อมูลนางก่อน ต้องเช็คนิดนึงว่าข้อมูลของนางเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่มี stalker คอยตามติดอยู่ จะต้องทำ info จังหน่อยแล้วล่ะ อันนี้เนี่ยเราจะสามารถรู้ความลับที่ดำมืดของศัตรูฝั่งตรงข้ามได้ จะเป็นใครไม่ได้ก็นางโอซานะยังไงล่ะ ตอนนี้เนี่ยฉันอยากรู้แล้วสิว่าเรื่องราวที่เป็นความลับของโอซานะเนี่ยคือเรื่องอะไร ฉันต้องใช้ สิบ point ในการสืบสืบก่อน โอเคนะ ฉันส่งข้อความให้เธอแล้ว ตอนนี้เนี่ยโอซานะเธอสามารถแบล็กเมย์ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า stalker จะตามติดชีวิตของเธออยู่ ฉันก็ได้ข้อมูลความลับของยายโอซานะแล้วด้วย ฉันจะเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบอกนาง โดยการส่งจดหมายในล็อกเกอร์ แล้วบอกนางว่าให้มาเจอกับฉันที่ บนดาดฟ้านั่นยังไงล่ะ ไหนดูซิว่าล็อกเกอร์ของยายโอซานะเนี่ยมันล็อกเกอร์ตรงไหนกันแน่นะ ยายโอซานะเนี่ย ล็อกเกอร์อยู่นั่นไงอยู่ตรงด้านนั้นแล้วฉันจะให้จดหมายยังไงล่ะ ในเมื่อ มีคนกำลังยืนคุยกันอยู่ตรงนี้เนี่ยไปคุยกันที่อื่นไม่ได้หรอเดี๋ยวไม่ฆ่าซะหรอก เฮ้ยน่าหงุดหงิดใจจริงๆมา ต้องคนรอให้มันเดินมาโอเคนางเดินมาแล้วฉันก็ต้องสวมมาตรงนี้เลย ทิ้งจดหมายไว้ให้ ฉันต้องการพูดคุยกับเธอเรื่อง stalker และการแบล็กเมย์ ได้โปรดมาพบฉันที่ดาดฟ้าของโรงเรียนเรียบร้อยฉันใส่จดหมายไปในล็อกเกอร์ของยายโอซานะเรียบร้อยแล้วล่ะทุกคนต่อไปเนี่ยฉันคิดว่านางก็คงไม่ได้ฉลาดมาเช็คล็อกเกอร์ของตัวเองตอนระหว่างเวลาพักกลางวันหรอกฉันต้องเดินไปบอกนางซะหน่อยละอ้าวเดินชน นั่นไงฉันกะไว้แล้วไม่มีผิดว่านางเนี่ยจะต้องนั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้เพราะว่าปกติแล้วนางจะต้องมาคุยกับไรบารุ เธออย่าเพิ่งมายุ่งกับฉันได้ไหมอะตอนนี้เพื่อนรักของฉันหายตัวไปอะฉันไม่รู้เลยว่านางหายไปไหนฉันกลับไปที่บ้านของนางแม่นางก็บอกว่าไรบารุก็ยังไม่ได้กลับบ้านแล้วไรบารุไปไหนอะฉันจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง <laughs> โอซานะไม่เป็นไรเลยแต่ฉันว่าตอนนี้เธอควรจะไปดูล็อกเกอร์ของเธอนะฉันเห็นบางคนเนี่ยเอาโน้ตไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ของเธอด้วย ฮะจริงเหรอนี่น่ากลัวชะมัดเดี๋ยวฉันไปดูแล้วกัน ขอบคุณนะ เรียบร้อยเท่านี้เนี่ยยายโอซานะก็ไปดูที่ล็อกเกอร์ของตัวเองแล้ว โอ้ยแผนของฉันนี่มันง่ายจริงๆเลยดูสิว่าเรื่องที่ฉันบอกไปเนี่ยนางจะสนใจหรือเปล่านะ ฮะ
What's this?
นี่มันอะไรกันเนี่ยกระดาษเหรอ อุ๊ยเรื่องนี้มัน
Maybe I should meet
ฉันคิดว่าฉันต้องไปพบเขาหน่อยแล้วล่ะ ฉันบอกแล้วไงว่านางสนใจแน่นอนใช้ชีวิตอยู่คนเดียวให้สนุกนะ อ๋อพักกลางวันแล้วฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะทุกคนไปกินข้าวกันเร็วเออฉันต้องไปเข้าชมรมก่อนนะชมรมถ่ายภาพมันมีงานต้องทำนะฉันฉันด้วยฉันด้วยฉันก็ต้องเข้าชมรมทำสวนเหมือนกันแหละส่วนฉันชมรมต่อสู้เอาทุกคนอย่ามากองรวมกันตรงนี้ดิเดินออกไปดิโอ๊ยอะไรกันเนี่ย พวกนายนี่บ้าจริงๆเลยตอนนี้โอซานะเดินไปไหนกันแน่นะยังไม่ถึงเวลานัดซะด้วยสิฉันคิดว่าฉันจะให้นางเนี่ยได้กินข้าวก่อนตายสักหน่อยแล้วล่ะ ปกตินางไปกินข้าวกับไรบารุสองคนแต่วันนี้ดูเหมือนว่าโอซานะจะต้องไปกินข้าวคนเดียวแล้วนะแล้วหนังสือของรุ่นพี่ล่ะฉันจะต้องทำยังไงนั่นไง ทุกคนเนี่ยแหละหนังสือของรุ่นพี่ ดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจกับหนังสือเล่มนี้บ้างโอ้โห แกเนี่ยไม่น่าฉลาดอ่านหนังสือออกแล้วนะโอซานะ อ่านไปก็เท่านั้นแหละ <laughs> นางบอกว่านางเครียดก็เลยมายืดเส้นยืดสายซะหน่อย ยืดไปเลยโอซานะโอ๊ยหนังสือ เธอลืมไปแล้วเหรอว่าเธอจะดูแลของรุ่นพี่ดีๆอ่ะฮะ อุ๊ยตายแล้วฉันทำตกน้ำ โอ๊ยโอซานะเอ้ย งานเข้าแล้วแก มัวแต่เป็นขี้เกียจจัดการกับความเครียดงั้นเหรอ แค่อ่านหนังสือแล้วแกเครียดอะฉันบอกเลยว่าถ้าแกเห็นสภาพหนังสือที่ตกน้ำอยู่แกเครียดกว่าเดิมแน่นอนใหญ่โอซันนะ นั่น โอ้ไม่นะหนังสือของรุ่นพี่ รุ่นพี่ต้องโกรธฉันแน่ๆเลยอะ สมน้ำหน้าโอ๊ย เดินคอตกกว่าเดิมอีกตอนแรกคือแบบเดินกุมมือเศร้าๆกุมแขนตัวเองนี่เดินคอตกกว่าเดิมอีกข้าวก็ต้องกินคนเดียวหนังสือของรุ่นพี่ก็มาตกน้ำเพื่อนก็หายนี่มันชีวิตบ้าอะไรของฉันกันแน่เนี่ยโถเอ้ยนี่เธอเธอได้ข่าวมามั่งไหมอะได้ข่าวว่าคนที่ชื่อว่าไรบารุเนี่ยหายตัวไปจากโรงเรียนเราเหรอ เออฉันก็ได้ข่าวเหมือนกันนะแต่ฉันก็ไม่รู้สิว่าไรบารุเนี่ยหายตัวไปไหนเมื่อวานฉันเห็นนายอยู่ในโรงเรียนอยู่เลย ฉันก็ไม่รู้นะอาจจะมีเรื่องอะไรแปลกๆก็ได้แต่ฉันคิดว่าอย่าไปสนใจเลยเพราะว่าฉันไม่อยากเดือดร้อนน่ะฉันบอกเลยนะว่าไม่มีใครจับได้หรอกเพราะว่าฉันเก็บทุกอย่างได้แนบเนียนมากถ้าใครสงสัยแล้วก็ ระวังฉันจะตามไปเอาคืนแน่นอน ฉันดูไว้แล้วว่าระยะการตกของเธอเนี่ยก็น่าจะเป็นตรงนี้เป๊ะๆอย่างแน่นอน ฉันจะเปิดตรงนี้เอาไว้เพื่อเป็นการอำพรางศพ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาตอนนี้เนี่ยจะเป็นเวลาที่มีคนไปยืนคุยกันตรงนี้ก็เหอะไม่มีที่จะคุยกันแล้วไง มาคุยอะไรกันตรงนี้แต่อีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวพวกนางก็จะต้องเข้าเรียนกันแล้วเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าณตอนนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดที่จะจัดการยายโอซานะแบบไม่มีคนเห็นเดี๋ยวฉันดูสถานที่ก่อนสิข้างล่างตรงนี้เนี่ยเหมือนมีกลุ่มคนยืนอยู่เป็นพวกเด็กเกเรแต่ถังขยะที่ฉันวางเอาไว้เนี่ย มันตรงพอดีเป๊ะๆเลย เนี่ยแหละวันนี้แหละ ฉันจะได้จัดการกับนางสักที <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้เนี่ย พวกผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้นั้นก็ได้ไปหมดแล้วเข้าห้องเรียนกันเรียบร้อย <laughs> แต่ตอนนี้คนคนหนึ่งที่จะไม่เข้าห้องเรียนคือฉัน และอีกคนหนึ่งที่จะไม่ได้เข้าห้องเรียนตั้งแต่ตอนนี้และตลอดไปก็คือแกนั่นแหละนางโอซานะนั่น มาแล้วมาแล้ว โอ๊ยจะมีใครพูดถึงเรื่องอะไรนะ stalker กันเหรอฉันค่อนข้างกังวลใจจังเลยอะ ลาก่อน ไปซะ เออ ฉัน <laughs> จะทำเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ย แกเป็นคนกระโดดตึกฆ่าตัวตายเองนางโอซานะ เพราะว่ารองเท้าแกเนี่ยก็ยังอยู่ตรงนี้ <laughs> ฉันสะใจจริงๆเลยแล้วเหตุผลการฆ่าตัวตายของแกคืออะไรงั้นเหรอเพื่อนแกหายและแกก็ยังทำหนังสือของรุ่นพี่ตกน้ำอีกจนแกเครียดและกระโดดตึกฆ่าตัวตายยังไงล่ะ <laughs> ลงถังขยะเป๊ะๆเลย น่าสงสารจริงๆ ไม่มีคนเห็นด้วย ฉันคิดว่าฉันต้องลงไปจัดการอะไรสักหน่อยแล้วล่ะ โอ้ยดีนะพวกนี้อ่ะไม่เห็น ไหนดูสิ คนอย่างแกนี่มันเหมาะสมที่จะลงไปนอนกับกองขยะจริงๆเลยนะโอซานะ ถ้ามีคนเดินมาเนี่ยต้องเห็นแน่ๆ ฉันคิดว่า เอาขยะไปถมดีกว่า ทิ้งมันลงไป นี่ โอ้โห เนียนสุดๆ เฮ้ย อยู่กับขยะไปนะแก ไหน ฉันลองเรียกพวกนั้นมาสิ ดูซิว่าพวกนั้นเนี่ยจะเห็นไหม โอ้ย ใครเขาหัวเราะอะไรกันตรงนี้เนี่ยยายบ้าเอ้ย เสียงผู้หญิงซะด้วยใครวะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่หว่า <laughs> ไม่มีใครได้ยินแล้วก็เห็นแกเลยล่ะนางโอซานะ นอนดมขยะตายไปแล้วกันนะ ไปดีกว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย รุ่นพี่ก็กำลังจะเดินกลับบ้านแล้วล่ะทุกคน แต่ไม่รู้สินะว่าเขาเนี่ยจะมารอหนังสือจากโอซานะหรือเปล่าที่นางโอซานะยืมเขาไป ไม่ต้องเสียใจนะรุ่นพี่ ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนั้นจะไม่ได้เนี่ย แต่รุ่นพี่ก็ยังมีฉันอยู่นะคะ ฉันมารอคืนหนังสือตั้งนาน ทำไมยังไม่มาอีก น่าหงุดหงิดชะมัดเลย หนังสือเล่มนั้นเนี่ยสำคัญด้วยนะ ไม่รู้อ่านไปถึงไหนแล้ว แล้วก็หายไปเลย ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะกลับบ้านแล้วนะ ลืมมันไปเถอะค่ะรุ่นพี่ เพราะว่าตั้งแต่นี้ต่อไป รุ่นพี่จะไม่มีวันได้เจอหน้าของนางนั่นอีกตลอดกาล เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการกำจัดโอซานะมันยังไม่ได้มีแค่นี้นะคะ มันมีหลายวิธีมากๆ ซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจุ๊บแจงก็จะมาเล่นให้ดูกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคนที่แอบชอบรุ่นพี่ของเราเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงให้ไหวแล้ว เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจุ๊บแจงก็จะมาเล่นให้ดูกันอีกเหมือนเดิมนะ สงสารรุ่นพี่อะรอเกอร์เลยอะวันเนี้ยแล้วครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ส่วนครั้งนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ